สรรหา
นี่คือรายการข่าวชาวทุ่งนะครับวันชัยเมืองขุนเดชครับไอ้หนุ่มมาเสียเมียหนึ่งลูกสองน้องเมียงามงามคนนี้นะนำรายการนำข่าวคราวอะไรต่างๆนานานำมาเล่าเอามาเสนอให้ได้รับทราบให้ได้รับฟังกันนะเป็นประจำทุกวี่ทุกวันนะหลากหลายคลื่นหลากหลายความถี่หลากหลายจังหวัดเลยเราเจอเราเจอกันเป็นประจำนะครับโดยการสนับสนุนส่งเสริมเป็นอย่างดีจาก แม่ปุ๋ยตราหัวคนป่านะครับนะก้าวเข้าสู่ปีที่หนึ่งร้อยนะศตวรรษแห่งความ ยั่งยืนนะสร้างความมั่งคั่งมั่นคงร่วมกันกับพี่น้องเกษตรกรด้วยแม่ปุ๋ยชั้นเยี่ยมนะครับ เอามาให้นะพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรได้เอาไปใช้กันนะครับนะนะก็เกือบร้อยปีแล้วนะครับ นะเรายืนหยัดอยู่ในวงการนี้มาอย่างยาวนานด้วยความเชื่อมั่นนะครับกับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับนะอ่ะพี่น้องเกษตรกรเอาไปใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะครับนะก็ช่วยนะในเรื่องต่างๆได้เป็นอย่างดีเลยนะครับนะเร่งเขียวเร่งใบนะครับใบใหญ่แตกรากดีนะโตเร็วนะพืชแข็งแรง นะครับนะรากเดินดีนะจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับต่างๆนะครับนะดอกใบก็สวยสวยนะเอาไปใช้ในนาข้าวนะครับนะข้าวออกเต็มรวงนะเต็มนาขายได้ราคาดีนะครับนะพืชไร่นะไร่อ้อยนะครับความหวานนะครับความหวานซีซีต่างๆนี่เพิ่มขึ้นนะครับนะลำไย นะมันสำปะหลังนี่หัวนี่ขุดมานี่โอ้นะยักยักใหญ่ๆไม่ผิดหวังแหละนะครับนะ นะสวนผลไม้ต่างๆนะครับนี่ก็ ติดผลดกดีนะครับนะขั้วเหนียวไม่หลุดร่วงง่ายนะเพราะฉะนั้นติดผลดกนะลูกใหญ่รสชาติดีสีสันดีขายได้ราคาดีนะอ่ะเอาไปใช้กันหลากหลายสูตรนะครับนะกับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่า ที่สุโขทัยนี่ก็อำเภอสวรรคโลกนะครับนะหาซื้อได้ที่ร้านพนาวันเกษตรพันธ์นะครับนะพนาวันเกษตรพันธ์อยู่สามแยกไฟแดงด้านเหนือนะสามแยกไฟแดงใหม่ นะครับนะที่จะตรงไปศรีสัตว์ที่จะเลี้ยวขวาไปศรีนครบางคนเรียกสามแยกคลองยาง นะครับนะร้านพนาวันก็อยู่ตรงนี้นะครับนะอยู่ทางแยกไปศรีนครนี่แหละนะครับ ศรีนครนี่ก็หาซื้อได้ที่ร้านหนองบัวเกษตรพันธ์นะครับตรงข้ามสามแยกตลาดนาใหม่นะอุตรดิตถ์อุตรดิตถ์ที่ห้างชัยฟ้าเกษตรพันธ์นะครับนะอยู่ใกล้ๆท่ารถบขส.อุตรดิตถ์นะครับอำเภอตรอนนี่ก็ที่ร้านจินดาเกษตรพันธ์นะครับนะหมู่สองวังแดงนะครับ อำเภอพิชัยก็ที่ร้านธีระเกษตรพันธ์นะครับอยู่หน้าธกส.เมืองพิชัย อำเภอทองแสนขันนี่ก็ที่ร้านพาขวัญเกษตรพันธ์นะเยื้องๆธนาคารธกส.ทองแสนขันแล้วก็ร้านคำสุขเกษตรพันธ์นะอยู่ข้างน้ำมันวังโป่งทองแสนขัน อำเภอน้ำปาดก็ที่ร้านแสนต่อเกษตรพันธุ์นะครับสี่แยกไฟแดงน้ำปาดก่อนที่จะถึงปั๊มน้ำมัน พี ที น้ำปาด จังหวัดพิษณุโลกนะครับที่อำเภอวังทองหาซื้อแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าได้ที่ร้านทองสานะครับอำเภอเมืองพิษณุโลกที่ร้านซุ่งม่งหลีนะอยู่ที่ตำบลวัดพลิกนะครับร้านเจ๊แป๋ว ตำบลสมอแขก็ที่ร้านซับไพรวันนะครับตำบลมะขามสูงที่ร้านเกษตรรากหญ้าอำเภอชาติตระการที่ร้านพัชรพรการเกษตรครับอำเภอนครไทยก็ที่ร้านอเจริญชัยอยู่ที่ตำบล หนองกระท่าวนะนี่คือพิษณุโลกนะครับจังหวัดแพร่ก็ที่ สหกรณ์การเกษตรวังชิ้น สหกรณ์การเกษตรเมืองรองสหกรณ์การเกษตรร้องกวาง นะสหกรณ์สหกรณ์การเกษตรเมืองสองนะจังหวัดน่านก็ที่สหกรณ์การเกษตรท่าวังผานะครับนะเหล่านี้นะสามารถที่จะหาซื้อผลิตภัณฑ์นะตราหัวคนป่าเอาไปใช้ได้เลยนะครับไม่เฉพาะแต่แม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าเท่านั้นนะครับนะปุ๋ยน้ำทางใบนะครับฮอร์โมนพืชปุ๋ยเกล็ดอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับนะครบครันทุกร้านในเครือของเรา สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับศูนย์บริการข้อมูลของแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าครับศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ เก้า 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 ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ เก้า เก้า เก้า
จากร้านสอทวีทรัพย์เคมีเกษตรค่ะ ถ้าเขาไม่ดีเขาไม่อยู่ได้นานถึงจะครบร้อยปีแล้วค่ะ
ชัยฟ้าเกษตรพันธุ์จังหวัดอุตรดิตถ์ปุ๋ยตราหัวคนป่าสุดยอดของปุ๋ยเมืองไทยผลผลิตเพิ่มใช้หัวคนป่าครับ
จากบริษัทส่งไทยจังหวัดนครราชสีมาครับปุ๋ยตราหัวคนป่าสุดยอดปุ๋ยคุณภาพจริงๆ
จากร้านวัดการเกษตรจังหวัดชัยนาทนะครับสำหรับปุ๋ยที่ดีเกรดที่ดีคุณภาพที่ดีต้องปุ๋ยตราหัวคนป่าเท่านั้นนะครับผม
ร้านบ้านเราเกษตรจังหวัดระยองนะคะคุณภาพอันดับหนึ่งเลยนะคะคนป่า
จากจังหวัดเพชรบุรีครับร้านสมบูรณ์โชคเขียวทนเขียวนานครับเกษตรกรชอบใช้แน่นอนครับ
เกษตรแปดห้าจากจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะปุ๋ยตราหัวคนป่านำคุณค่าสู่เกษตรกรไทยค่ะ
ก็ฉอยนะอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรเป็นปุ๋ยที่มีคุณภาพการตลาดถือว่าดีเยี่ยม
จาก จี เอส อโกเทค อำเภอพลพิสัยหนองคายปุ๋ยดีมีคุณภาพ
ดี วาย อินเตอร์เทรดจังหวัดสระแก้วครับชื่อนี้มั่นใจจริงๆยิปปี้ซอยครับ
ร้านอจกสุกรสุดเลิศนะครับอยู่กำแพงเพชรครับระดับคุณภาพดีกว่าแบรนด์อื่น
อยู่ร้านเจพฤกษีรัตน์จังหวัดจันทบุรีนะครับที่ผมประทับใจมากที่สุดคือรูปลักษณ์กระสอบปูนฉาดเห็นแต่ไกล
ก็เชียร์ที่ขวดค่ะยากำจัดวัชพืชไทย ใน ยี่สิบ นาที
จากร้านอุดมเวทโกสว่างแดนดินครับสกลนครปุ๋ยคนป่าแล้วก็เป็นปุ๋ยที่มีคุณภาพแนะนำครับ
ร้าน เอ พี สิบสี่ จังหวัดชัยภูมิอ๋อรักหมอคนป่าเป็นที่หนึ่งเลยค่ะ
ร้าน เอ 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 ชัยภูมิการเกษตรนะครับเขตพื้นที่จังหวัดยโสธรนะครับสำหรับหัวคนป่าให้สามคำนะครับปุ๋ยมันดี
จากร้านสอเกษตรพันธ์ลพบุรีค่ะเกษตรกรมั่นใจเลือกใช้ปุ๋ยหัวคนป่าค่ะ
จากชัยสิริพืชไร่จังหวัดขอนแก่นปุ๋ยดีมีคุณภาพต้องหัวคนป่าเท่านั้นค่ะ
ร้านเทนวิทย์การเกษตรจังหวัดตราดหัวคนป่าแตกใบดีแตกตลอดทั้งปีหัวคนป่า
หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพได้ใจใช้หัวคนป่าคุณภาพได้ใจใช้ปุ๋ยหัวคนป่า
ปุ๋ยหัวคนป่านำคุณค่าสู่เกษตรกร
ครับนี่คือเสียงยืนยันจาก ตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยตราหัวคนป่าของบริษัทยิปอินซอย ก็ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับส่วนหนึ่งเท่านั้นจากทั่วประเทศนะครับยืนยันนะครับทุกสาขาขายดีพี่น้องเกษตรกรมั่นใจนะนี่คือปุ๋ยเต็มเม็ดนี่คือปุ๋ยเต็มสูตรปุ๋ยเต็มกระสอบนะครับนะห้าสิบกิโลกรัมเนื้อปุ๋ยล้วนๆอัดแน่นเต็มกระสอบ no filler ไม่มีสารเติมเต็มใส่ปนเปื้อนให้มันเปลืองพื้นที่ไม่เอาเปรียบพี่น้องยกมือไหว้มันเป็นสิบสิบครั้งเลยมันก็ไม่หยุด นะแล้วยังกดตัวกดหน้าอกเอาไว้กับพื้นจนหายใจแทบไม่ออก นะก็ได้แต่ร้องตะโกนให้คนช่วยนะแต่ก็บ่มีไผได้ยิน อีตอนนั้นคิดว่าคงจะตายแน่ๆว่าอย่างนั้นนะ อ่าก็ไม่รู้จะทำยังไงนะแล้วก็ต้องนอนที่นิ่งๆเฉยๆ กระทั่งไอ้ลูกชั่วนี่มันข่มขืนเสร็จสบายเนื้อสบายตัวตัวเบาหวิวเรียบร้อย นะตัวเองก็ตนเองก็กลัวว่ามันจะฆ่าก็เลยพยายามชวนมันกลับบ้าน ต่อมาญาติที่ตนเองโทรศัพท์บอกให้มารับก่อนหน้าเนี่ยนะ เขาก็ขับรถยนต์มารับนะก็รอดชีวิตมาได้ นะก็จึงปรึกษาญาติแล้วก็แจ้งความจับลูกชายตอนตีหนึ่งคืนวันที่สิบห้าเลยนะคืนนั้นแหละ ทางนี้เนี่ยไอ้ลูกชั่วคนนี้เนี่ยมันติดคุกเป็นว่าเล่นเลยนะ นี่ออกจากคุกคลองเปรมเมื่อสองปีที่แล้วนะกลับมาอยู่บ้าน หลังจากนั้นชีวิตตนเองก็ไม่เป็นสุขแล้ว ถูกลูกชายทั้งด่าทั้งขู่ฆ่าเรื่อยมา ไปบอกกับใครเขาก็ไม่เชื่อก็จึงต้องระวังตัวมาโดยตลอดจนกระทั่งเกิดเหตุดังกล่าวก็ยอมรับว่าเสียใจมากนะไม่คิดนะว่าลูกในไส้แท้ๆเบ่งมันมาเองเลยเนี่ยนะมันจะมาก่อเหตุกับแม่ของมันได้ลงคอยืนยันดำเนินคดีให้ถึงที่สุด ต่อมาเจ้าหน้าที่ก็ไปตามจับได้นะครับแจ้งข้อหาข่มขืนกระทำชำเราแล้วก็เอาตัวฝากขังศาลจังหวัดลำปางรับดำเนินคดีกันต่อไปอืม อ่าอยู่ในนั้นนานๆก็แล้วกัน <laughs> นะอย่าไปอภัยเลยนะครับนะคนแบบนี้เนี่ยนะ นะมันเกินคนละ เกินกว่าที่มันจะจะกลับเนื้อกลับตัวได้แล้วล่ะมันคิดอย่างนี้มันทำอย่างนี้ได้ลงคอเนี่ยนะ คงจะมาเป็นคนดีคนอะไรไม่ได้ละ
หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนคือความตั้งใจมุ่งมั่น